สวัสดีค่ะ เปิดตำแหน่งตำรวจขี่จักรยานยนต์ตามท้ายกำนันนก หน่อง ท่าผาขณะหลบหนี ไม่ธรรมดา ต้องบอกว่าล่าสุดรู้แล้วว่าตำแหน่งของตำรวจที่ขี่จักรยานยนต์ตามท้ายกำนันนก หน่องท่าผา ขณะกำลังหลบหนีจากภาพวงจรปิดไม่ใช่ธรรมดาเลย กลายเป็นประเด็นที่ต้องติดตามจากกรณีในงานเลี้ยงเลือด มีเหตุสารวัตรทางหลวงนครปฐมเสียชีวิตโดยกำนันนกนั้นได้ยื่นข้อเสนอขอเปลี่ยนตำแหน่งให้กับญาติของตนเอง จากสายตรวจวิทยุเป็นสายตรวจจักรยานยนต์แต่ผู้ตายไม่ยอมหน่องท่าผามือปืนคนสนิทรัวยิงจนเสียชีวิตต่อหน้านายตำรวจ 21 นาย โดยที่ผ่านมาศาลจังหวัดนครปฐมได้มีการออกหมายจับ 6 ตำรวจที่เอี่ยวกับคดีสารวัตรแบงค์ในความผิดร่วมกันช่วยเหลือผู้ต้องหาและร่วมกันทำลายหลักฐาน เป็นตำรวจสภ.เมืองนครปฐม สภ.กระทุ่มแบนและตำรวจทางหลวง ก่อนมีการควบคุมทั้ง 6 นายมาสอบสวนที่ตำรวจภูธรภาค 7 และในเวลาต่อมาก็ทำเอาฮือฮาวงการสีกากีเมื่อสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้ออกมาโพสต์รูปจากกล้องวงจรปิดวันเดียวกันกับที่เกิดเหตุกำนันนกหน่องท่าผาขับรถหลบหนีหลังเกิดเหตุโดยในกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพรถจักรยานยนต์ตำรวจขับตามท้ายรถกำนันนกในลักษณะคล้ายคุ้มกันและพบว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถจักรยานยนต์นำขบวนของตำรวจและคนขับรถในวันนั้นเป็นตำรวจสังกัดตำรวจภูธรเมืองนครปฐมด้วย และล่าสุดรู้ตัวแล้วตำแหน่งของตำรวจขี่จักรยานยนต์ตามท้ายกำนันนกหน่องท่าผาขณะทำการหลบหนีจากภาพกล้องวงจรปิดไม่ใช่ธรรมดาเป็นถึงรองสารวัตรจราจร โดยพลตำรวจตรีจักรกฤษ เครือสุนทรวณิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมที่เดินทางมายังตำรวจภูธรภาค 7 เปิดเผยสำหรับคดีนี้พลขับที่ตกเป็นข่าวเป็นพลขับของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมตนยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ซึ่งพลขับของตนเป็นคนที่มากับตนวันนี้ ส่วนข้อสงสัยว่านายตำรวจนายนี้ได้เป็นคนขับรถนำให้กับกำนันนก เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของความสนิทสนมส่วนตัวที่ไปช่วยขับรถนำให้หลังเวลาราชการ โดยเป็นรองสารวัตรจราจรสังกัดสภ.เมืองนครปฐม และรถที่นำไปใช้ก็จะเป็นการให้ปฏิบัติ เนื่องจากมีภารกิจรับเสด็จ จะต้องคอยนำทางให้ผู้บังคับบัญชาเป็นครั้งคราว ขอบคุณข้อมูลจากทีนิวค่ะ